เอา ผมทิมแน่น่ะ พลังจิตมันน่ะ เหนียวมันเหรอพ่อ โอ้ยอาจารย์เลย อ่อนซ่อนดีเนาะ ย่า
มึงบอกสอง
มาเอามันกินสอง
เฮ้ย หยิบควันเป็นเบียม
อย่ามาหาเรา
บ่ได้บ่มีพลังจิตตัวนี้
บ่มีบ่
บ่เป็นหว่าไปหั่นละหนียังหนีตัวนั้นตัวนั้นขึ้นไปยังหนี
ไปอยู่แล้วไปอยู่แล้ว
ยิงสองเลยได้เปรียบ เขาก็ฮอตบ่ได้ยิงเลย
มันอันเนี่ย จานมันอันเนี่ย
อันเขาอันก่อน เออ เข้ามานี่ เออถูกต้อง
เอา
มึงอย่าไปหาเฮ็ดตัวทีบเด้
เอาดีๆเอาดีๆเออ คือบ่
ไปหั่นละย่างขึ้นมาก่อน
มันยังนี่เออ
มากักไว้นี่ก่อนนี่ ถูกต้อง ที่ไปใส่เต็มที่เขาก็ลงมานี่เขาก็เข้าฮอตตัว นั่นกินกินกินหามกิน
กิน
เข้าฮอตก่อนนี่เข้าฮอตก่อนนี่ ไปเข้าฮอตก่อน
เอาก่อน
ย่างหนีก่อนเป็นยังนี่
บ่อันสั้น
นั่นละไปดิไป มึงอย่าไปจับกินเด้เขากินสวงมึงดิ นั่นละ
นี่ละ
นำขึ้นไปไล่กินรถนี่
เลยเป็นที่จับดาบ
มันต้องไม้ธนูไหม
เอาเขามากองวันนี้มันไปใส่อยู่
เอาที่แล้วเขามากอง
มันจะบริยางฮอตไปมาไปมาสิ
<laughs> ลองเมืองที่
อ๋อเขามาหนี
มั่นใจบ่มั่นใจบ่ ลุกลี้ลุกล่นจักหยัง
เอาแม่ซองนี่มันใส่
โอ้ยเห็นบาปลำพูเนาะมา
มา
ได้ฮอตอยู่ตัวใด
ฮอตตัวนั้นฮอตอ่ะ
นี่เอาให้เบิ้งเนี่ย
กูยังผิดบ่วะ
บ่บ่ผิดดอกยางถือ
เอาให้ไหมเอาให้ไหมเอา
เอากูมันนั่นนี่
ให้ซักว่าพร้อมอ่ะ
เออ
โอ้ย
ให้โอกาสครับ
ไขมาหนีมันมาหนี
เออให้โอกาสเลยมันเนาะ
ขึ้นได้
เข้าไปหัน
มั่นใจหรือไม่มั่นใจไหมเนี่ยเอา
เออ
ไปเอา
เอา แล้วเขากินซองมึงดิ
มาประกาศอ่ะ
มันจะไปใส่เนาะ
เอาไปจับกินเลยเนี่ย เราไปไหน เอาไปทางไหน เฮ้ยตัวไก่ไปนั่น เอา เนี่ย
นี่จะเพียง
ย่างมาตายหนึ่ง นี่ถอยหลังตายหนึ่ง ถอยหลังมาตายหนึ่ง
ไม่เห็นแล้วหรอก
ทรมานโพ
มันเห็ดยังมันเห็ดยังเป็น โอ้บาดตาย
เอา
วันนี้ดีไอ้เสือ
พลังจิต
โอ้ยอย่าว่าพลังจิต
กึกกึกไว้
เห็นแต่มือ ซื้อบื้อปานนะเห็นแต่มือก็พอแล้วช่วยเขาเห็นหน้าเขาจะอายเขา
ไปเป็นไหมเป็นไหมเป็นไหม
นั่นละเอาเรายิงสองอัดไว้ถูกต้องนั่นละ อะไรกินก่อน
เดี๋ยวเฮ้ย
นี่
โว้ย
คืออยู่นี่
แม่งต่อตัวอะไรกินอ่ะ
นั่นเห็นบ่
อะไรกินต่อ
มานี่มานี่มานี่
เดี๋ยว บืนไป
ไล่กินเฮาไล่กินบัดนี้ ขึ้นมาขึ้นมามานี่ขึ้นมา
แม่นอยู่บ่ แง่สอง
สองเอาทีละมาพี่ก็บ่เสียหาย
เฮ้ย
กินกินกินโอ้ถึงสองจนได้บ่เป็นหยัง อย่า
เอานี่แล้วนี่
เราสิต่อดาบเออจังนั้นละ
คือ
อ้าวไปเดียว
ไปพุ่นแล้ว เข้ากินเลยเอาเข้ากินเลย เอาเข้ากินเลย ก็มากักไปก่อนตัวลูกพี่โอ้ยเนาะ
มันมีหมูย่างอยู่นี่
ไปเสียสิบ่มีหมองยัง กินกินกิน เป็นกูโค้งวับเลยได้เมื่อกี้ไล่กินก่อนนี่ เออไป
คืออย่างพร้อมกัน
บ้าสิพร้อมที่ไหนเนาะ
เมื่อกี้นี้ว่ากูโค้งวับโหลดเด้ปัจจุบันนี้ตัวนี้มาโพนี่นะ
เอาไปรวมแล้วเคลียร์เด้
เอาเลยมันโค้งวับมันเป็นโค้งวับเลย
เริ่มสิบ่พอใจแล้วเออเอา
ให้โอกาส
กินเอากิน ไปเอาไปเออ
มันเป็น
ยาเข่ากินเออไปเขาฮอตจอไปพุ่น เข้าไปนั่นละ ดีแล้วแล้วบ่จับกินสองมึงเมื่อกี้นี่แล้วซื้อบื้อ
ไปบ่ออกเลย
คิดบอกเลยนะ เขากินสองแล้วเป็นยังหำเอาเลย เข้าเลยเราจะกินใส่เออเอากินนั่นละ
กินสองคนเลยเลย
กินสองเลย
เป็นนี่ก็กินเสียเช้า พุทธกับบ่ได้
เออแล้วแต่เจ้าเลยเล่นซื้อบื้ออีหลีมื้อนี้เนาะ
โอ้บ่ได้เรื่อง
บ่ได้เรื่องบ่ได้เรื่อง สมองบ่แล่นตรงนี้ กิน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 เข้าไปกินแล้วกินได้มึงกินน้ำกินกิน
กิน
เข้าฮอตอีกเป็นยังเอ้ยเข้าตานี่เออมึงจะไปเข้าตานั่นเด้โอ้มึงนี่เนาะ มึงอย่าขาเราเด้ไปตัวนี้เออไปเข้าฮอต กินกินเออเอาดิเอาดิเอาดิกินน้ำ
เอา
เทสสองเอาเออกินดิเอา
เอาอย่างไหน
เอาดิหน้าตาเราจังว่าเอานะเก่งมึงเป็นเด้อ
จะตู้คือกันละ
จะตู้บ่เนี่ย
เออ
โอ้ตาย
เอาไว้เดียวกันละ
บ่เคยเข้านะหมากดีว่ะ
สามละ เสียเหลี่ยมกันละกินสอง
บ่ให้กินเลยว่าบ่คิดเนี่ย หมาเก่าได้นี่
มาไม่เด้อ
ไปซั่น
ต่อยเรียนมาใหม่ดิ
โอ้แล้วโอ้ใส่คำว่าเลียนมัน มึงเอ้ย สาม
ไป
สอง
เนี่ยนะเอากินพี่
ซื้อบัวปาก ให้มันกินรถไปยังวะ
จะหาเห็ด
ไปทางนี้
แค่ที่เขากินสองกับคุณเนาะ
กิน
ไป
แม่สองอ่ะ
สร้างบ้านก่อนอาจารย์
สร้างบ้านแปลงเมืองอย่างเดียว
<laughs>
ต่อ
บอกไป บอกไปตัว
ไป เล่นเพราะเบมเบมนี่
เอาไปนี่ที่ยังวะ เอาไปนี่ปั๊บแง่สามมับ
กินให้กินก็ได้ ไปทางนี้นะเฮาที่ไปใส่ไปเฮา
ต้องเขากินแล้ว
เด้อเขากับเขาตัวเนาะ ไปนี่นะเฮา
นั่นก็แม่นสองมีแต่สองบานนอกจากเขากินเขาอ่ะ
เขากินเนี่ยเนาะ
เออ
ใส่
นี่เดี๋ยว
เอามาให้กินดิ เอามาให้กินเป็นอย่างนี้
ขึ้นยากแล้ว
มันบ่ได้ขึ้นยากจังเม็ดได้เก่งไงบ่ให้กินซื่อ
ไม่กินเลยอ่ะ
เอ
บัว
ย่างผมกินมาอีกตัวนึง
อย่างสิ
ย่างใส่
นั่นดี นั่นดี เลยเพียง
มันจะตันอาจารย์
ผมมีตัน
เอาที่อาจารย์มั่งเอา
มีตันเดี๋ยวข้างยาง เขากิน
เขากินเลยบ่
เขามา เขามาโลด
เขามา
ตันเลย มันตัวตัน
ใส่
เอาเรื่องอย่างมันนี่
นั่น
มีอันนี้ลีอ่ะ
โอ้ตันตึกเลยว่ะใครอยู่ดีวะ
ใครอยู่ดี โอ
ไปทางนี้มั้น
กินสอง
กิน
กินหนึ่ง
เอาคือหลายเดี๋ยวละไปสัน
เขาฮอต
ไปสัน
ปล่อยสอง
เอาแต่ได้ป่ะ
ปล่อยสองเฮ้ยไป
สื่อบื้อนะเนาะสื่อบื้อนะเนาะ โอ้ตาย ไปเขาวัด
เอาจังได้เห็นจังสัน
หักขาเอา
โอ้ยมันนี่ยังวะ
โอ้ย ไปสองนั่นซัวตายมาแต่เห็นบ่เขา
มาเขามาเขา
เขาบ่ได้ว่าเขาดีซอย
ยอมมาเนี่ยโอ้ยยอมอาจารย์เชื่อเขา
อร่อย